แต่ว่าที่นี่เพิ่นก็ได้ว่ามันเป็นข้อบังคับว่าต้องมีภาษาไทยนำนะครับ ก็ เพิ่มเป็นภาษาไทยนะครับ ป้ายหน้าโรงแรม เพิ่มภาษาไทยนำนะครับ บอร์ดกรีนโฮเทลนะครับ เพิ่มภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับถูกต้อง นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ถูกหมดก็แค่แก้ไขตะไป นะครับ แต่ตรงนี้อันนี้คือเขาไม่ได้บังคับทางฝ่ายปกครองไม่ได้บังคับ แต่ผมเห็นแล้วว่าช่วงบ่ายอ่ะมันแดดส่อง มันก็ เปลืองแอร์นะครับ แล้วก็ เวลาเดินเวลาลูกค้าผู้เข้ามาพักเดินมันสิตากแดด ผมก็เลยอัปเดตโดย ทำกันสาดกันแดดออกมานะครับ โดยให้มันเข้ากับตรงนี้นะครับ ให้มันเข้ากับหลังคาหมองนี้นะครับ งานด่วนเพราะว่าอยู่โรงแรมหยุดได้แค่7 วัน หลังจากนั้นลูกค้าก็จองเต็มทุกมือ นะครับเฮ็ดกันสาด ออกมา ตอนแรกไปเถียงให้เจ้าที่ว่ามันบ่ต้องมีกันสาดแล้วฝนมันบ่ได้ตกซุมื้อ เอาไปเอามาแล้วมันบ่แม่นมันไม่ใช่แค่เรื่องฝนมันเรื่องแดดด้วย เพราะตอนแรกอันเนี้ย หน้าโรงแรมมันหน้าห้องเนี่ยนะครับ พอฤดูหนาวตะเวนตกมันสิตกทั้งทิศใต้มันก็เลยสิเฮ็ดให้แดดส่องเข้าไป ตรงบริเวณทางเดินนะครับ เราก็เลยทำตรงนี้ นะครับ แต่ละห้องก็ อัปเดตส่วนต่างๆที่เราเปิด บริการมา2 เดือนมาหม่องไหนมีปัญหา แล้วก็ข้างหลังเราจะทำโรงจอดรถด้วยนะครับ ข้างหลัง นะครับอันนี้คือการสั่งเหตุออกไป1.50 เมตรนะครับ และสิบแดด ทดสอบ ห้องน้ำหอมไม่มีกลิ่น เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับ ผมตื่นตั้งแต่บ่ายโมง ตื่นมาแล้วก็ ซื้อพอดีซื้อเสือมาให้ยาย ครับ แม่บ้านครับมีห้องใดเปิดได้นะครับผม แม่บ้านครับ ใช่ละ เปิดไปทุกห้อง นี่ก็จะทำ brick cleaning สิ brick cleaning อีกเทีนึง ไม่มีกลิ่นแล้ว นะครับเพราะว่าเพิ่มท่อระบายอากาศเข้าไปอีก2 เท่า นะครับ